เพราะฉะนั้นไม่ได้เกิดเรื่องอะไรท่านที่มาถึงเดี๋ยวก็พูดถึง ท่านที่ยังไม่ได้พูดเดี๋ยวก็พูดถึง ท่านในหลายหลายประเทศมีระบบสาธารณะครับ ไม่ใช่บอกว่ามีมีมีแล้วทำให้เจ๊ทำให้จริงที่ก็ทำยังไง สงขลาคือภาคใต้ หาเงินรถไฟกับขนส่งสาธารณะ พี่น้องประชาชนที่เครื่องคนนั่งรถไฟฟ้าไปชั้นใต้ดินไปนั่งรถไฟเข้าถึงหมู่บ้านเข้าถึงสาธารณะ เป็นระบบที่สามารถประสานเชื่อมโยงระบบขนส่งสาธารณะเป็นที่นี้สอดคล้องทุกคน ของภูมิภาคเพราะอะไรพี่น้องครับต่อไปเพิ่มมากขึ้นและจะมีรถไฟความเร็วสูงทิศทางมันไปอย่างนี้พงศพัฒน์เขาบอกว่าต้องเน้นให้คนไปใช้บริการขนส่งสาธารณะให้มากขึ้นนี่คือการมีวิสัยทัศน์ที่ นอกจากนั้นเพิ่มประสิทธิภาพใช้สิ่ง
ที่เราได้หาเสียงไว้ทุกนโยบายนั้นทำงานได้จริงเราเริ่มทำทันทีครับเช่นเดียวกันครับพรรคเพื่อไทยออกนโยบายมาเพื่อชาวกรุงเทพมหานครในครั้งนี้ก็เช่นกันพี่น้องเชื่อนะครับว่าทุกนโยบายที่พูดออกไปนั้น หรือสัญญาออกไปนั้นทุกนโยบายทำได้เลยทำได้จริงและทำได้เลยทันทีครับ